ในโลกยุคปัจจุบัน การศึกษาคือรากฐานสำคัญในการสร้างนักเรียน เพื่อให้พร้อมรับมือกับโลกยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีที่ไม่หยุดยั้ง สมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย เราคือศูนย์กลางที่คอยสร้างขวัญ กำลังใจ เชิดชูบุคลากรสถานศึกษาดีเด่น ให้ความรู้แก่กรรมการสถานศึกษาทั่วประเทศ เพื่อขับเคลื่อนการศึกษาไทยสู่โลกยุคใหม่ ผลักดันเยาวชนไทยให้เป็นพลโลกที่มีคุณภาพ สมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย โดยนายบรรจงพงศาสตร์ อธิบดีกรมสามัญศึกษาในขณะนั้น ได้ก่อตั้งชมรมสถานศึกษาขั้นพื้นฐานขึ้น เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2544 โดยมีสำนักงานชมรมตั้งอยู่ที่โรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์ ต่อมาในวันที่ 23 สิงหาคม 2545 ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จากเลขาธิการคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ วันที่ 5 มีนาคม 2546 ได้รับอนุญาตให้จดทะเบียนสมาคมจากนายทะเบียนกรุงเทพมหานคร โดยมีกรรมการสมาคมชุดแรก รวมทั้งสิ้น 25 คน มีนายบรรจงพงศาสตร์เป็นนายกสมาคมคนแรก และมีนายอดิเรกรัตนธัญญาเป็นเลขาธิการสมาคม ต่อมาในวันที่ 23 มกราคม 2550 เปลี่ยนชื่อสมาคม เป็นสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ในวันที่ 9 กรกฎาคม 2561 นายปรีชาจิตสิงห์ นายกสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ได้จดทะเบียนแต่งตั้งกรรมการบริหารชุดที่ 8 ประจำปี 2561 ถึง 2565 และเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 ได้จดทะเบียนแต่งตั้งกรรมการบริหารชุดปัจจุบัน ประจำปีพุทธศักราช 2565 ถึง 2569 มีนายผจญโพธิราช เป็นเลขาธิการสมาคม โดยศูนย์ประสานงานตั้งอยู่ที่โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขน จากอดีตถึงปัจจุบัน สู่อนาคต สมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย เป็นองค์กรที่คอยชี้แนะ ส่งเสริม และให้กำลังใจคณะบุคคล ที่ทำงานร่วมกับสถานศึกษาที่มีบทบาทสำคัญ ในการร่วมขับเคลื่อนสถานศึกษา เพื่อให้สถานศึกษามีความเข้มแข็ง สามารถบริหารจัดการด้วยตนเองได้ ตามกรอบที่กฎหมายกำหนด ดังนั้น ความหลากหลายของบุคคลที่เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการ จึงเอื้อต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่ต้องอาศัยความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ในด้านต่างๆ บุคคลที่ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการสถานศึกษา จึงมีความสำคัญต่อการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ชุมชน สังคม และประเทศ สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล ตามบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย สอดรับกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ สมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ยังได้จัดให้มีการยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคล ที่ทำคุณประโยชน์ต่อสาธารณะ และการศึกษาของประเทศไทย ในการประชุมสัมมนาวิชาการ และประชุมใหญ่สามัญประจำปี ประกอบด้วย รางวัลประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น รางวัลกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น รางวัลกรรมการและเลขานุการกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น รางวัลศึกษานิเทศดีเด่น รางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น และรางวัลครูดีเด่น
บทบาทสำคัญของกรรมการสถานศึกษาก็คือกำกับส่งเสริม สนับสนุนในการจัดกิจการทางการศึกษาให้กับสถานศึกษา การปฏิรูปการศึกษานั้นหลักของการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนถือว่าเป็นหลักสำคัญ
จะยึดหลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม School Based Management มีความมุ่งมั่นที่จะทำให้นักเรียน เรียนดีมีความสุข โดยจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
สถานศึกษาที่จะพัฒนาผู้เรียนนั้นย่อมต้องมีส่วนร่วมช่วยเหลือโรงเรียนในการที่จะพัฒนาลูกหลานไทยให้ก้าวทันต่อความเปลี่ยนแปลงของโลก
ในส่วนด้านวิชาการมีภารกิจที่สำคัญในการนำกรรมการสถานศึกษาก้าวล้ำทันยุคเทคโนโลยีเปลี่ยนโลก เสริมความรู้ด้านการศึกษาในทุกมิติ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาธนาคารเด็กกิจ เสริมแรงด้านบทบาทหน้าที่ของกรรมการสถานศึกษา หรือสรรสร้างเครือข่ายเข้ามาทำงานกับกรรมการสถานศึกษา หรือโรงเรียนอย่างเข้มแข็ง
คณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นการรวมพลังของบุคคลหลากหลายอาชีพหลากหลายความรู้สึก มาจุดประกายอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อสร้างจุดความเข้มแข็งความสำเร็จของการศึกษาไทยให้เจริญรุ่งหน้าสืบต่อไปครับ
จำนวนสมาชิกของสมาคมเพิ่มขึ้นทุกปี โดยเฉพาะปีนี้นะครับเรามีสมาชิกไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสามัญสมาชิกวิสามัญจำนวน 9,000 กว่าคน และเรามีสมาชิกซึ่งเป็นสถานศึกษาจำนวน 3,000 กว่าโรงเรียน เราให้ความมั่นใจได้ว่าสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของพวกเราเป็นปึกแผ่นมั่นคง และจับมือไว้เราจะไปด้วยกันครับ
ในนามสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทยนะครับ เราพร้อมจะยืนหยัด ที่จะอยู่คู่กับกรรมการสถานศึกษาทุกโรงเรียนต้องขอขอบคุณมากครับ
ทั้งหมดนี้คือหน้าที่และบทบาทสำคัญของสมาคมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างความเข้มแข็ง การร่วมแรงร่วมใจของกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จะเป็นส่วนสำคัญเพื่อให้เกิดคุณภาพของการศึกษาไทย ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล เราสามารถสร้างสถานศึกษาที่มีคุณภาพ เพื่อลูกหลานนักเรียนไทยของเรา ร่วมกันขับเคลื่อนการศึกษาไทย สู่โลกยุคใหม่ ผลักดันเยาวชนไทยให้เป็นพลโลกที่มีคุณภาพ